จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกองมาเข้าการปรับปรามนะครับได้จับกลุ่มชายนะครับที่มีการสวมใส่เครื่องแบบตำรวจแล้วก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นคล้ายการตำรวจระดับรองพุ่งกับการนะครับไปหลอกลวงหญิงสาวผ่าน a c e b o o k นะครับแล้วก็มีการร่วมหลับนอนแล้วก็แอบอัดคลิปนะครับถ่ายบันทึกภาพนะครับขณะมีเพศสัมพันธ์นะครับแล้วเอามาข่มขู่ผู้เสียหายนะครับในเรื่องนี้เนี่ย การดำเนินคดีในส่วนของการข่มขู่เนี่ยก็ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็น,นเรื่องของการสวมใส่รูงแบบตํารวจโดยไม่มีสิทธิ์นะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยสำนักข่าวหนังชาตินะครับอยากจะประชาสัมพันธ์นพี่น้องประชาชนนะครับในกรณีดังกล่าวเนี่ยกฎหมายได้มีบัญญัติไว้อย่างชัดเจนนะครับในพระราชบัญญัติตํารวจนะครับในมาตรา108ง มันอยากไดว่าผู้ใดเนี่ยนะครับแต่งกายขึงงแบบตํารวจโดยไม่มีสิทธิ์เนี่ยะครับจะต้องระวังโทษจาคุกตั้งแต่3เดือนถึง5ปีนะครับนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับสําหรับการแสดงละครภาพยนตร์นะครับหรือสื่อสังคมออนไลน์นะครับของดารานักแสดงเนี่ยสามารถกทําได้ครับแต่ต้องมีการขออนุญาตนะครับจากหัวหน้าสถานีตำรวจนะครับท้องที่ที่มีการถ่ายทํานะครับแล้วก็ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาหรือคอนเทนต์ในการแสดงนะครับต้องไม่ทําให้ข้าราชการตำรวจเกิดความเสื่อมเสียนะครับถูกดูหมิ่นเกียรติชังนงครับไม่อย่านั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องสูงเสี่ยงที่อาจจะถูกดำเนินคดีได้ครับขอบคุณมากครับ